สบายดีสบายดีตอนสามโมงเด้อสบายดีมาทุกคนมื้อนี้บุญออกพรรษาบุญสวงเฮือสวรรณเขตบ่ได้พากันเฮ็ดหยังกินหลายปิ้งปลาข่อยสิพันปลากินสี่หาคนเจอบ่ได้หลายคน อันนี้ก็คือผักผักที่ข่อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสิมีกะหล่ำแล้วก็หัวละพาแล้วก็หอมรวมแล้วก็สลัดกรอบๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเองกับน้ำจิ้มแซ่บๆมาติดตามนำกันเด้อปลาข่อยยังบ่ทันสุกข่อยปิ้งจักหน่อยน้องข่อยมาแต่เซโนจังกินพร้อมกันบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดกินจุเจ้าเอ้ยก็เลยว่าซื้อปลานี่แหละมาพันอันนี้ปลาข่อยซื้อเอาอยู่ตลาดเด้อสามโตนี่สองโลบ่ได้ซื้อหลายปลาอยู่น้องข่อยบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้สูงสุดก็ส่ำฝ่ามือนี่อันนี้มันพี่กำลังสิสุกกำลังสิสุกจุเจ้าเฮาซื้อมาแต่ตลาดนี่เพิ่นคั่วให้เรียบร้อยเด้อเพิ่นยัดอันน่ะหัวสิงไคให้พร้อมบ่ต้องมาคั่วเองมีแต่มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่เกลือปิ้งเลยสบายสบายจ้ะเอ้ยสิ้นงัวสิ้นควายคือกันเวลาเฮาซื้ออยากมาเฮ็ดแห้งนะเพิ่นซอยให้พร้อมความมาง่ายความมาสบายบ่ได้ยากกว่ามื้อนี้ฮะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ข่อยเฮ็ดแล้วเด้อซุมเจ้าเด้อน้ำจิ้มถั่วถั่วลิสงนี่แหละถั่วเขาขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปนี่แหละก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮ็ดแล้วมันแล้วมีแต่ถาปลาสุกกินกับปะนาพันขนมจีนจุเจ้าเคยกินบ่ข่อยให้กินดุนี่ขนมจีนข่อยซื้อมาแล้วสามโลแต่ว่ากินบ่หมดก็แบ่งไว้ไปขายอยู่บึงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คันน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองจะมีถั่วลิสงกระเทียมแล้วก็หมักเผ็ดน้ำตาลชูรสเกลือน้ำปลาเล็กน้อยอันนี้น้ำตาลเด้อน้ำตาลมันติดในขอบนี่แล้วแล้วถ้าปลาสุกเดี๋ยวมากินนำกันจะเป็นขนมจีนเด้อเจ้าเด้อขนมจีนเขาซื้อมาสามโลขนมจีนแซ่บแซ่บเสร็จนิดหน่อยเหนียวเหนียวเขาสิมาพันกันถ้านะปลาสุกจักหน่อยเดี๋ยวเอามาจัดจานเจ้า
รีวิว
แล้วแหละสุมเจ้าผู้น่ะขอยจัดจานแล้วแล้วพักข่อยกะขนมจีนปลาสองโตน้องบ่ทันมาอย่าแหละแล้วเรากินก่อนเด้อไปมาตำลังก็กินตำลังนะจ๊ะนะจ๊ะมาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันพี่น้องแซ่บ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 ทิพน้อยมาไหมลูกกินปลากับข้าวปุ้นด้วยไหมมามามาอืมสบายดีสบายดีตอนสี่โมงคุณเจ้าพอดีนะอากาศกำลังเย็นมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินก่อนเด้ออืมจานบัวยังจิ้มกัน
อ่ะจ้างใส่น้ำปลาติ
จะเข้มไปมาตำลังกินตำลังเจ้าโอเคกินก่อนจ้ะ
บ่เผ็ดติ
โอ้ยโบเพชรว่ะ อืมพักหนึ่ง
นี่บริน้ำปลา
น้ำปลาแล้ว ไอ้ซื้อน้ำซีอิ๊วผัด จับบางห่านเวียดนะคือของปลอมก็เลยอย่าซะ ลืมเลย เฮ้ยจับน้ำปลาไหมเฮ้ย คืออยากจางๆ น้ำปลาอยู่ในโต๊ะเด้ พอซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย
เค็มแล้ว มาลูก
มาหน่อยมาลูกมา ซื้อข้าวปุ้นสามโลเขาซื้อมาไว้ขายมือวันเสาร์อาทิตย์น้ำ แล้วว่ามืออื่นบดไปใส่ก็สิลงไปขายบึ้งหมดแล้ว แต่ก็จักสิไปใส่บ่ได้ไปใส่ดอก ตั้งลูกเด้อ มาลูก
กินลูก
นางกินข้าวก่อนพักก่อนโทรศัพท์มา อืมลูกก่อน เห็นกับ
สวัสดีสวัสดี มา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 
อืมอย่ามา
กินไหมลูกนี่นี่ข้าวนี่
เออบ่เอาตรง
อ้าว
เขาบ่เอาปิ้งปลา
อ่ะบอกเอาปิ้งปลาได้กินปลาสลัดได้ลูก
อืม ปลาสลัดได้
เจ้ากินแต่น้อยพวกเราใหญ่มากก็บ่ค่อยกินปลาเลย
กินปลา
ใส่แล้วลูกใส่แล้ว
ไม่ใช่
ใส่ได้สลัดอ่ะ
อืมอืมแม่ก็กินอืมปลายังแซ่บ
ข้าวปุ้นได้นี่ อ่ะปุ้นก็บ่กินอีก นี่นี่เบิ่งมามันยังกินเลยนี่
หมามันกิน
จอมยุทธมันกินเลย เพ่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  น่ะเห็นบ่ อ๋อ น่ะ เห็นไหม อืม
หมูเนี่ยสิกินนะถึงจะเนาะ สิกินยังไงสิแซ่บ ซื้อปลาแดกแป้งนัวมาเมี่ยน มันซุกอีกคายตำ อยู่เลย
ตอนนั้นแหละ มันไม่เคย
เอาแม่กินเนี่ย ไม่ของข้างเลย
ตำ กินน้ำล้าง
กินน้ำลายโพด กินของหวานของหวาน
ผู้ชายบ่น้องออโต้นะ
อืม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
เอ้ย
อืม
อืม
อะไรแม่ไปเอ็กโกอีกอยู่ดิ
มันบ่เคลื่อนเนาะอีโกก็ ใช่ผู้ชายอะไร
บ่จะเบิ่งสุขภาพลูก
อืม
อ้าว
ท่อมบ่เศร้า
คือมิติผม
เอาบริหนักบ่ใช่
ไปกวดตอนนั้นอยู่อยู่กรุงศรีหั่นแหละตอนประมาณได้ ห้าเดือนแข็งแรงปกติทุกอย่าง
อืม
อ้าว มันเอาขนาดไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ขนาดได้ทองใหญ่ขนาดกูเดือนเลยได้
อืม
เด้อน่ะขนาดแล้ว มันยังบ่ฮอดกำหนดมันล่ะบ่มันไปก่อนโลดวะ
อืม
กวดอยู่โลด
อ๋อมีปัญหาเนาะ
เขาเขาสินัดไปในกวดเลือด กวดเลือดเลย
เอายังไม่ได้กวดบ่ก็ได้เขากวดแต่ทำอีเพนะเฮ้ย
ว่านะ
จักกันอ๋อวันนี้เขานัดอีกเลย
อ้าว
นัดวันที่หนึ่ง
อืม
เอ้า
กวดเลือด กวดเลือดแล้วเอ็กโก้บ่อีกพร้อมอีก
อืม อืม
กวดอยู่ไทยเท่าไหร่สามพันเบยกวดเลือด
มันเจอ
สามพันบาท
อ้าวมึงอยากยังเลยเนี่ย
กวดพยาธิยิ่ง เอชไอวี
อืม
ยังค่ะ สามพันบาทเหตุป้าตก กุละพันหาค่ะว่ะ
ก่อนมันนะ
จะปวดอยู่ลาวสิปวดเลือด
เฮ้ย
อืมไทยปะ
กวดอยู่ไทยแล้วจังโควิด
ไทยเนาะ บ่ได้ไปเลยเนาะ
อืมพี่เจอก่อน อืม
ฉันก็บ่ฮู้เลือดตัวเองกรุ๊ปเลยนะปวด
อืม จะ
กันอะไรไปสิฮู้
จะ
โอบวก
จะบ่ฮู้ซ้ำว่าเลือดตัวเองเลือดหยังนี่ยังบ่จัก
พี่จังโอบวก
ฮะ
ก็บีหมดไอ้นี่ก็บี
บ่ได้ข่อยกรุ๊ปโอได้
อ่ะนี่จะบอก
กรุ๊ปบีมาใช่
คอยพี่กูบี
อ่ะ อ่ะ
เจ้า เอ บี ที่เจ้าน่ะ
บ่บีได้
จะยืดต้นยืด
กูบีได้
จะยืด เขากินเลย
อ่ะกินไปชังน่ะมันลูกมัน
อีน้ำอีน้ำทิพย์กรุ๊ปยังวะ หืม
เอบอกว่า กินเนื้ออันพี่ลูก
บี พี่ลูกเนื้อมันลูก เนยให้มากิน อืม
ในโลกในปลาเอาหายเลยนี่จาน จับมาแล้วอืม
ขออนุญาตใส่มือเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าถ้วยไผถ้วยเรา
แม่
หืม
เขาอยากนำปลาไทยเนี่ย
ใช่ลูกปลาใส่แล้ว
ป้าใส่ให้แล้วลูก
แม่ยังไม่เห็นมีน้ำปลา
มันเค็มใส่ร้ายกันลูก
อืม กินเค็มเด้อ
นี่ดำๆนี่แม่เมื่อไรน้ำปลานี่นี่นี่ นี่นี่นี่
อยากได้เฉย
เนี่ย ใส่แล้วจ้าใส่แล้วอย่างว่าลูก
ยังไม่ได้ใจ
โอ้ยกูใส่ไม่ได้ พุดกระปูบุครับ ดินแข็ง อ่ะ
ปลาดุกโต๊ะสำคัญในตายขึ้นตายวะ
มันถือเบ็ด
ห่วงหลังเลยเดี๋ยวจะปะ
นี่เบ็ดคันหนึ่งมันขาดดึงขึ้นมามันขาดงั้น ติดเบ็ดเนี่ยไปติดกับ งาใหม่นะ ติดกับสลาม
เครื่องตาดินยังไม่ใส่เพราะ
เอ้าคือเห็ดเหียนนั่นลูก
อืมเห็นตา ลืม สิบออกไปหน่อยหนึ่ง
น้ำ
จะไปใส่เด้อทำไมมันแห้งๆไว้แท้ๆอาศัยกินตรงมันโป่งใหม่นะ
เรือ
มันหอดจะเอ็ด มันขึ้นสูงทำไมเขากัดกิน มันทำมันแห้งตายเลยนะฮะ ผมมาตกแล้ว กินลายทำไมสามพอเป็นโลกครับวะ อันนี้ก็ปิ้งเพื่อน้องเขาจะเข้ามาซื่อๆ ตายจนถึงเห็นแล้ว ติดน้อยเห็นแล้ว
แก่
กินแล้วลูก
วัด
ดูที่ตัดงาหน่อยทิ่มหมด
แต่แป๊บเฮ้ย
ต้นคอไก่คือ
ทำอะไรเนี่ย
กินเลย
จงไว้ในต้นใหญ่
เหลืองมาแล้ว
หน่อมันจะไง
มันยังบอกแก่ค่ะจะชอบไปตัดมันไอ้ลำตัวมันขึ้นในปีหน้าก่อนดิ ลำตัวนี้
บ่เกี่ยวดอกลำใหญ่มันก็มีนะ
อะไรเนี่ยจะตัดตัวได้สัก
ตัดลำน้อยแล้วทำนี่ซี่นี่ก้อยนั่นแหละเนี่ย
มันยังบอกแก่ตัวเขียวเห็นบอก
อ้าว บ่เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวกันยังบ่เกี่ยว
อ๋อแก่มันกันย่อมนอมันสิบออกปีหน้า อืม
อ๋อมันก็หน่อน้อยคือกัน
เอางั้นเขาเอาลำแก่หน่อมันออก บัดนี้ลำอ่อนแล้วหน่อบ่ออกได้ปะนี่ ถ่ายลำตัวขึ้นใหม่เปลือกตัวสีออตกนี่ให้มันแก่ก่อน แก่อะไรจะตัดทิมหมดตัวเหลืองๆค่ะตัวเขาปลูกก่อนนะ เลยทิมเลยว่ามันยัง แต่เขาไปเรื่อยตอนนี้ผัดลำตัวน่ะบ่แก่บ่แก่แล้วหน่อสิบ่ออกนี่ปีสิมานี่
เกี่ยวกันยัง
เอาแล้วก็ว่าอยู่เพิ่นว่าบ่เกี่ยวอีกล่ะ
หน่อมันอยู่แต่หากตัวเนาะ
เอากระห้างมันทะเล
เขาตัดเขาก็ตัดลำมันเนี่ยบ่ได้ตัดหากมัน
ตัวคอกไก่นะไปถมเอาขี้ดินถมนะ คุกกินตาผม
คอไก่มีแต่ลำใหญ่เนาะ สอบมันดี
เอาไปฉีดปลายนะ อ้าวเฮ้ย
อืม
ชอบไหมนะฮะ
ฮะ
คงบอกแอปได้เราก็บอกถามหน้าถามหลังโลกกินตัวที่ได้แม่บอกค่ะ
บ่แม่
เออพี่เบื่อได้ฉันจะบอกแม่เนี่ยได้
น้ำโอชิชิ
เห็นเจ้าหูว่าโออิซิบางเตือเขาใส่ยาพิษเอ็นเด็ดสะจะไปเห็นจะจับกินมากิน
มากินโลเล่แม่
เออ บ่กินโลเล่ไม่ลูกบ่กินโลเล่เด้อ
เอาไว้
เอาเมี่ยงบ่กินโลเล่เด้อแม่บอกหลายเทื่อเลยเด้อโอ้ยสิแหละคอแหบค่ะจะมืออยู่บึ้งพอลืมจำแล้วอืมมันกินไปไปสั่นท้องมันลูกขี้ปลาขี้ปลากับแล้วขี้ปลานิ่นไปตลาดขายเครื่องพอแต่ได้ซื้อกินเอออืมถือลอตเตอรี่คือเพิ่นนี่เนาะต้องว่าสามสิบใบสิบห้าใบบ่ในค่านะเท่าไดก็ห้าใบ
อืม
เอ้ลูกข่อย
ขาดจะเป็นของเฮานะ
แม่ก็ไม่ออกนะ
ขาย ขายบ่หมด
มาเอายังเกาะสี่แปดสองเก้าสองสองบะ
หกสอง
แค่มันออกสองสองนะข่อยถึกอยู่หกสิบพันนั้นมันไปออกอะไรหกสองข่อยถึกสามสิบพันสามสิบพันก็ได้เหลือเงินแปดเก้าแสนกีบอืมแค่มันออกแปดสองสองนะข่อยถึกอยู่เศร้าหรือสามสิบพันเลยสองสามโตนะข่อยฟันว่าข่อยกอดลูกข่อยที่จริงกอดนะเก้าได้เออไปเอาเก้าหนึ่งหนึ่งพอ
แม่จะเออด้วย
โดยไปไปเอาเก้าหนึ่งหนึ่งบอกเอาแต่เก้าหกสองเลขลูกเจ้าของฮะอืม
เห็นมันแล้ว
บุญวาสนาได้แต่สำนักนะสมเจ้าเนาะก็ที่ว่าอย่างไรมากกับเก้าหนึ่งหนึ่งมันจะออกหนึ่งหนึ่งพอหมักแห้งออกทุนศูนย์ ฟันนะเด้อข่อยฟันว่าข่อยอุ้มก่อนลูกข่อยละมีน้องข่อยนำร้อยแล้วลูกหกสองหกสองนี่ร้อยแล้ว แต่ลูกข่อยเกิดเดือนแปดมันไปออกรักเก้า แล้วก็ฟันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งนะเอาใส่สอยให้ มาจากต่างประเทศดอกขี่รถทัวร์มาเป็นสิบคน เออแล้วเอาใส่สอยให้เขาเลยกำเอาเขาก็เลยซื้อขี้เคปนะล่างน้ำศูนย์นะ แบบมันสิถือให้จุเจ้าเอ้ย มันนั่นแหละ แต่จริงๆซื้อเลขไทยนะมดอยู่ห้าหกแสน ได้กำไรล่ะกำไรเพราะว่ายาวเลยเวียดบัดนี้ฮอดเวียดฮอดลาวพอ นี่กระเตกเลย ท้องมัน เอาพื้นท้องไปซะเลย
อือ
พาลูกไปลอยกระทง กลับมา เกตมากมันจะไปน้ำไอคือลูกไปอีกเอาไปอ่ะ กระทง
ถ้าไปพร้อมเขาบัดเดียวนั่นแหละ
กระทะกระทะลูกแล้ว จะไปทำไมน้อง แม่แซ่น้ำแม่แล้วลูก แม่แซ่น้ำแม่แล้วมันเหี่ยวคอยแซ่น้ำแม่แล้ว
อยู่ไหน
พูนพู
คุณบอก
มันความได้มันอยู่ในกระซ้ำไหน
อืมมาก็บ่กินเนาะเสียดายเด้อ
ล้างล้างถ้วย เอออันยัง ไม่อยากเนาะ
กินโอเค ตกดินน่ะบ่ได้กินได้หมาปีป่า
อ๋อมันแงะนี่เนาะ เดี๋ยวไปดูตาม ฟังเบิ่งปีหน้าหอยเจ้าหอยคอยจะเลี้ยงในนี่ฮะ พอถอกลงหลายจักหอยจูบหอยปังจักหอยขีดกระต่ายจักหอยเซอรี่ มีครบเลย พี่ตัดก้านกล้วยลงให้มันจังหน่อยกล้วยซุปสี่หาเกลือนี่ มันเกาะ
อืม ตัดเอาตัวนั้น
ตัดก็มันแก่ไปเลย
อ้าวมันแก่แล้ว
แก่ไปยามั้ง เอาไปฝ้าวกิน ทุกไปกินเถอะเชื่อ ไม่ได้ขายบอก อยากถือนะส่วนนี้ เนาะ เกลือสามสี่สิบ
แต่เป็นวีเลย
หลายเป็นดีจะบอก
อืมวีละสิบห้าวีละเช้าก็แล้ว แล้วปียังสองหน่วยห้าพันเนาะ
มาแล้ว
ไปดึกๆเนี่ยคนหลาย ลอยเทิงแล้ว ห้องครัวไอ้บะ อะไรกัน ไปท่าวัดจอมแก้วเฮ้ย
มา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 
อืม
เฮ็ดให้ น้อง สองผัวเมียกินปลาสองโต
ตัวเดียว
อืม โตต่อไป
มันก็อิ่มเลยนะ
ขึ้นหัว ไปอีกนะ ไปกินตอนแล้ว อืมหมาเดี๋ยวไปจากปลาตัวนั้น มือแรงสิไปถ่ายบรรยากาศลอยกระทงให้ทุกเจ้าเบิ่ง ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
ไม่ยังไปบายบาย
บายบายมาบายบายลูกบายบายได้ไหมบายบายได้ไหม บายแหละเห็นอยู่กล้องเห็นอยู่ บายบายลูกขยับบายบาย